สวัสดีค่ะ นางไหมไพ่ยิปซีนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนางไหมยิปซี channel นะคะ วันนี้ก็มาพบกับแม่หมออีกเช่นเคยนะคะ ก่อนอื่นแม่หมอขออนุโมทนานะคะกับผู้ที่ร่วมบุญทอดกฐินกับแม่หมอมานะคะ วันที่ ยี่สิบเจ็ด ผ่านมานี้นะคะ แม่หมอขออนุโมทนานะคะ สาธุค่ะ และถ้าท่านไหนที่ไม่ได้ทำแต่ว่าก็อนุโมทนามาก็ได้บุญเช่นกันนะคะ แม่หมอขอขอบคุณมากนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้แม่หมอ support แล้วก็เป็นกัลยาณมิตร ที่ดี เรื่อยมานะคะ คนเราต้องเคยทำบุญร่วมชาติกันมานะ ถึงได้เจอกัน ถึงได้เจอช่องนี้ ถึงได้เจอแม่หมอนะคะ ก็ยินดีต้อนรับ แล้วก็ ยินดีที่รู้จักกับทุกท่านเลยนะคะ แม่หมอก็เป็นสะพานบุญ นำบุญมาฝาก แล้วก็ได้บุญกันทั่วหน้านะคะ ขออนุโมทนาอีกครั้งหนึ่งค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาทำแรนดอมนะคะ ในหัวข้อเรื่องที่ว่า เขา รู้สึกอย่างไรกับคุณที่แท้ทรูอ่ามีที่แท้ทรูด้วยนะ <laughs> ก็คือ แบบเขาไม่พูดอะเนาะเออบางบางคนอะไม่ค่อยพูดบอกรัก บางคนก็เขาก็บอกรัก บอกรักนะ รักจุ๊บจุ๊บคิดถึงอะไรอย่างเงี้ยก็บางคนก็บอก บางคนก็ไม่ได้บอกนะคะ แต่ทีนี้เราจะมาเจาะ เออ เราจะมาเจาะลึกอยู่ในหัวใจเขาเลยนะคะ ว่าเขารู้สึกอย่างไรกับคุณที่แท้ทรูนะอ่ามาดูกันดูกันเดี๋ยวขอสับให้มันดีๆก่อนนะ สับให้มันแตกๆหน่อย เออ สับให้มันแตกๆ จะได้แม่นยำนะ มาดูซิว่า เขารู้สึกอย่างไรกับคุณ Knight of Swords หรอ อืม Knight Knight of Swords นี่หมายถึงเป็นคนที่ เขาเรียกว่าชัดเจนนะ เออ เป็นคนที่ชัดเจน มั่นคง แล้วก็เป็นคนที่แบบ อืม ตรงอะ เป็นคนตรงอะ หมายถึงว่าเขาน่าจะชัดเจนอยู่ในใจแล้วล่ะว่าเขาอะชอบคุณนะคะ แต่ว่าเขาเป็นคนไม่พูดไง เออ เงียบๆนะ สี่ดาบเนี่ย Four of Swords ไม่พูด เงียบ นิ่ง บอกบอกรักไม่เป็น พี่คุณจะร่วงอะไรแบบนี้นะ บอกรักไม่กล้าบอกรัก ไม่กล้าพูดหวานอะไรอย่างงี้หรือเปล่า เป็นคนพูดจาผงผางหรือว่าเป็นคนที่ไม่กล้าแสดงออกในเรื่องของความรักอย่างนี้ได้อยู่ แต่เขารักคุณอย่างแน่นอน Knight ไม้นะคะอ๋อไม่ใช่ Knight ไม้ King ไม้ King ไม้เนี่ยเขารักคุณ มีการเฝ้ามอง เฝ้าแอบส่องแอบมอง แล้วก็รอคอยแอบรอคอยอ่าทำไมต้องใช้คำว่าแอบนะไหนดูซิทำไมต้องใช้คำว่าแอบรักแอบชอบแอบมองแอบส่องแล้วก็ แอบรอคอยไหนดูซิ อืมแม่หมอมองว่าเก้าเหรียญเนี่ยเขามองคุณดูดีมาก เขาก็เลยไม่ค่อยกล้า action อะไรกับคุณนะ คุณดูดี ดูดีและดูดี เลิศเลอ perfect มาก มากเกินที่เขาจะกล้า action อะไรกับคุณอะเหมือนกับแบบว่าบางทีคนเราเหมือนอยู่เขาคิดว่าคุณอยู่สูงเกินเกินเขาอะอยู่สูงเกินไปจนเขาไม่กล้า เอื้อมอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ แต่จริงๆแล้วก็เราเอ้ยเราเหรอ <laughs> ไม่ใช่แม่หมอ จริงๆคุณอาจจะแบบ เออ ก็ฉันธรรมดานั่นแหละ เออ แต่เขาก็ไม่ได้คิดอย่างนั้นไง เขาก็แบบคิดว่าคุณอยู่สูงนี่ไง The Empress เขาคิดว่าคุณเนี่ยแบบเป็นคนที่อุดมสมบูรณ์พูนสุข perfect ทุกอย่าง เขาก็เลยไม่ค่อยกล้า action กับคุณ แต่ความจริงในใจของเขาอะชัดเจนอยู่ในใจแล้วนะคะว่าเขารักคุณ ใบนี้หมายถึงตกหลุมรักนะคะ หมดทั้งตัวและหัวใจได้เลย The Empress นะคะ ถ้าถามว่าเขารู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะ แต่ทีเนี้ยมันมีสี่ดาบนะคะ อ่าสี่ดาบอยู่ไหนอ่ะมันนี่ มันมีสี่ดาบมีสี่ถ้วยสี่ดาบหมายถึงนิ่งๆสี่ถ้วยก็คือยังยังเลือกไม่ได้นะ อ่ามันขึ้นสำรับนี้นะคะ มันเลือกไม่ได้ ยังยังไม่รู้ว่าจะ action ยังไงกับคุณไม่รู้จะ อืม ไปในทิศทางไหนในในความสัมพันธ์นี้นะอ้าวทำไมล่ะ เอ๊ะมีคำถามถามต่อนะจ๊ะอ้าวทำไมล่ะทำไมถึงไม่เลือก action ไม่เลือกชัดเจนมันเป็นอะไรอู้หมายถึงว่า ตรงนี้นะคะอ่า The Wheel of Fortune นี่มันหมายถึงว่านะ การละเวลา รอเวลา รอรอเวลาที่จะชัดเจน รอเวลาที่จะกระจ่าง รอเวลาที่จะอ่าเคลื่อน เคลื่อน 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 เคลื่อนที่ความสัมพันธ์อะขยับเขยื้อนความสัมพันธ์ รอเวลาเหมาะสม รอโอกาสที่ดีนั่นเอง ดูก่อนอะไรประมาณนี้นะอ่ะแล้วเขารู้สึกอย่างไรกับคุณที่แท้ทรูอีกนะ ไหนดูสินะ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณที่แท้ทรูอีก ว้าว ไม่ต้องเปิดอีกแล้วจ้าจิกหมอน จิกหมอนไม่ต้องเปิดอีกแล้วนะจ้า ใบเดียวรู้ รู้เรื่อง รู้เรื่อง <laughs> ลิ้นรัว ลิ้นรัว ใบเดียวรู้เรื่องค่ะ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณอีก เขารู้สึกว่าคุณเป็นคู่ soulmate เป็นคู่ twin flame เป็นรักแท้ เป็นคู่กัน เขารู้สึกถึงความที่คุณกับเขาเนี่ยเป็นคู่กันมาก่อน อะไรแบบนี้ เขารักคุณอย่างแน่นอน รักมากเลย รักแท้ รักที่แท้ true เลย รักเป็นความรักแบบ romantic love เลยทีเดียว ไม่ต้องเปิดซ้ำอีกแล้ว ดีจุยดีจุย ดีใจจุง อ่ะก็คือรู้แล้วล่ะนะ ความจริงในใจของเขาอะก็คือเขารักคุณแน่นอนนะจ๊ะ ทีนี้มาดูซิว่าเขาฝากมาบอกอะไรคุณในค่ำคืนนี้นะแม่หมอขอไปเร็วหน่อยนะคะ เพราะว่าไม่สบาย ไม่สบายหลายวันเลยนะคะ วันนี้ค่อยยังชั่วถึงได้ถึงได้มาทำคลิปให้นะ ปกติแบบลุกไม่ไหวนอนอย่างเดียวทานยาแล้วก็นอนนะคะ เอ่อมันลุกมานั่งทำอย่างเงี้ยไม่ไหวก็เลยแค่ถ่ายรูปแล้วก็ลงเอ่อคลิป short ไปเท่านั้นเองนะมาดูซิว่าเขาบอกอะไรคุณ เขาอยากบอกอะไรคุณนะคะ ในค่ำคืนนี้ผ่านไพ่เนาะด้วยไพ่ความจริงในใจนะจ๊ะ ว้าว I wish I could share my new อ่า I wish I could share my good news with you หมายถึงว่าฉันนะอยากจะคุยกับคุณนะ อยากจะได้แชร์เรื่องราวใหม่ๆ อยากจะได้แชร์แบบ อยากได้คุยอะวันนี้ฉันไปเจออะไรมาหนูนนี่นะอะไรเรื่องราวใหม่ๆฉันอยากได้แชร์ความรู้สึกกับคุณนั่นเองนะคะ I know I want a distraction from your past นะคะ หมายถึงว่าฉันน่ะคิดถึงคุณนะ อืม ฉันน่ะรู้สึกถึงคุณน่ะ ฉันคิดถึงคุณ อืม ทุกๆเวลา คิดถึงถึงคิดถึงนั่นแหละ คิดถึงถึงนั่นแหละ <laughs> คิดถึงนั่นแหละนะอู้ You and I were too young หมายถึงว่ายังไม่พร้อมนะคะ บางท่านน่ะอาจจะมาแปลตรงตัวมันไม่ได้นะ ว่าฉันคุณกับฉันยังเด็กเกินไปอย่างเงี้ย บางคนอายุห้าสิบ หกสิบแล้วอย่างเช่นแม่หมอเนี่ยห้าสิบสองอ่ะมีความรักเงี้ย มันจะมาพูดว่ายังเด็กเกินไปไม่ได้ แต่แปลตรงตัวไม่ได้ แม่แม่หมอก็เลยจะแปลเป็นแบบว่ายังไม่พร้อมนะคะเออ you and I นะ were too young were too young ก็หมายถึงว่า คุณกับฉันน่ะ ก็คือแบบอาจจะเพิ่งรู้ตัวว่ารักกันเพิ่ง หรือว่าเพิ่งคบกันหรือว่าเพิ่งอะไรสักอย่างหนึ่งอะที่ยังไม่พร้อมที่จะ action ในเรื่องของความรักนั่นเองนะคะ I want to feel I want to feel that way again ฉันอยากที่จะมีความรู้สึกแบบนั้นอีกครั้ง อยากที่จะอยู่ในเหตุการณ์นั้นอีกครั้ง อยากที่จะมีmoment ที่จะได้มีความสุขกับคุณอีกครั้งหนึ่งอีแสดงว่าเงียบกันไปจริงๆอะเนาะห่างกันเนาะหรือไม่งั้นถึงไม่ห่างก็แสดงความรู้สึกไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะ I will uh, wait for a sign from you โอ้ ฉันจะรอนะ ฉันจะรอสาร รอ sign จากคุณ เอ๊ะ เหรอ บางบางบางคนก็ส่งไปแล้วนะทำไมไม่ได้รับอีกเหรอ <laughs> ไม่รู้สิ แล้วแต่อ่ะนะ แต่ว่าเขาก็บอกคุณว่าเขาจะรอสาร รอ sign รอสัญญาณอะไรบางอย่างจากคุณนั่นเองนะคะ I regret ยัง lying I regret lying to you หมายถึงว่า เฮ้ย ฉันน่ะ โกหกคุณ แต่ว่าฉันไม่ได้ตั้งใจ มัน มัน มันเหตุการณ์มันพาไป เขาก็ไม่ได้ตั้งใจให้เป็นแบบนี้ นะ I wonder if you are happy without me นะ ก็หมายถึงว่า เขาเข้ามาส่องคุณน่ะ เขาว่าสงสัยเหลือเกินว่าคุณมีความสุขได้อย่างไรที่ไม่มีเขาอะ อืม คุณคงจะโพสต์ story แบบ ฉันโอเค <laughs> อะไรแบบนี้นะ <laughs> ในค่ะ ก็จบไปนะคะสำหรับ random นี้แม่หมอหวังว่าคลิปของแม่หมอจะทำให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ ในวันนี้ลาไปก่อนนะคะ ฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ จากนางไหมไพ่ยิปซีซีซี